สวัสดีครับ FC ทุกท่าน แฟนช่องทุกๆคนครับผม ครับมาตามปู่72กันต่อท่านผู้ชมเนาะ หลังแตก บุล่างกันท่านผู้ชมเนาะเมื่อนี้ ปู่72ปล่อยต่องวดนะครับผมแบบฟ้าแลบแบบฟ้าขาดกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเนาะ มาตามว่างวดนี้จะเป็นตัวไหนกันนะครับผมตามแอดมาครับผม
อาจารย์
เจริญพรเจริญพร
เอางวดนี้ให้ตัวเดียวแค่นๆเลยบ่ครับอาจารย์
แม่น
16
ไป
พฤศจิกา
กราบนมัสการครับผม
ให้ไว้ เจริญพรเจริญพรให้ไว้ให้ซ่าก็คือเก่าไหม
ครับ
ครับผม
มันจะซื้อได้บ่ได้มันก็คือเก่า
ครับ
ครับผม
มันตั้งใจว่าจะไปเสี่ยงส่วน2อัน70
เอา
0072น่ะว่าเรียกกันเสียชุดเดียวมันมีแล้วนะ
ครับผม อืม
เรียกกัน ก็ไปให้ไปมันก็มานั่นนี่ก็บัน
ครับผม
หลายๆมันก็มาตำกันมันก็ซื้อเสี่ยงส่วนกันซื้อบ่ได้มันก็
ครับ ครับกระซื้อยากให้เก่า
แมนอันนี้ก็เลยให้ไปเลยนะ
อย่าว่า
ใครสิ
คือส่วนนี้แหละ
ครับผมโอ
ใคร้สิว่างได้ก็จะให้ยาก
อย่าบอกว่ามาออกงวดนี้ละ25
แม่น จักแล้ว
ว้าย
อันนี้ตาม
บ่แน่แล้ว
จากงั่งได้เมื่อกี้นี่
<laughs> ยังว่าเนาะ
ที่ว่าพังงวดมาหันน่ะ
ครับผม
เป็นหยังคือบ่เขียนต่อนี่เขียนไปก็เป็นเพราะว่าเรียกมันอยู่แล้ว
ครับ
นี่เรียกมันอยู่ล่ะเรียกที่เฮาให้งวดนั่น
ครับ
ครับผม
เออ
ฝันเห็นกำนัน
ครับ
ที่เว้าฟังนั่นฝันเห็นกำนันสองมือติดกัน
โอ้ครับผม
พศเพิ่น06มันว่ามันออกแล้วที่เว้าฟังน่ะ
ครับ ครับมันออกแล้ว
ฝันเห็นเพิ่นสองมือ <laughs> มันมาออกอีกก็เลยไปบ่เป็นนะก็มานี่
ครับผมโอ้ก็ได้ไปบ่เป็น
ไปบ่เป็นก็เลยบ่เขียนก็ว่า
ครับ
จังได๋เลขนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิให้270นี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยไปอวยสนเพราะว่ามาหันเฮาวงแล้วเนี่ย แต่มันบ่ออกมันสิมางวดนี้แต่แม่นคือความคิดอีหลีก็เลยให้072นะให้เขาบ่ได้ว่าบนว่าล่างสามตัวให้ซับเอา
ครับผม
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
บ่ว่ากันดอกอาจารย์เลขออกตัวเก่าคักหรือให้เว้ย
นั่นแหละถ้าตัวเก่ากระทางอ่ะถ้าเฮาตั้งใจ70แหละมัน
อืม ครับ
คือตั้งใจตัวนั้น
ครับผม
ถึงวันนี้คือตัวนี้แหละ เอาไปเลย
16พฤศจิกายนเนาะครับ
แม่น
65ปูฟันไหหางเดียวสะก่อนตึกเต็ม
หางเดียวเม็ดเดียวแขนๆเลยบ่ครับนี่
คือมันจะไปให้ลาไปหยังล่ะ แต่มันอันก็อันนี้ก็แหละ
แม่น
ครับผม
ผู้ใดสิไปลงก็ลงบ่
ครับ คือเก่า
อันนี้ตัดเลนบนล่างดูบ่ครับผม
<laughs> แม่น
บนล่างคือให้มา 3
หางเดียวเม็ดเดียว
แม่น
ตัวก่อนเนาะ
เอาแขนๆเลย
นั่นแหละ เอาไปชุดเดียวได้
เม็ดเดียวแขนๆเลย025บนล่าง ตัดเลนเอาคือบนล่างได้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพราะว่าล่างมันสามตัวมันบ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
เราก็ตัดเอาเลนเอา
คืองวดอัน072ละมาหันแหละก็คือว่า
บวกบนบวกล่างเอา
ให้พยายามให้สิให้ชุดเดียวเพราะว่าให้หมุนเอาอยู่หันก็บอกอยู่
ครับหมุนเอาครับ
แม่น
ครับ FC แฟนช่องครับผม
ลางคนมาเบิ่งก็เบิ่งไปได้บ่ฟังเขาบอก
งวดที่แล้วปู่ก็ ให้มาได้หยุดชะงั่งกันตั้งแต่อยู่ที่60กับ70นะครับผม งวดนี้ปู่ก็ให้ต่องวดแล้ว025อย่าว่ามาออกงวดนี้ได้อพี่น้องพี่ครับผมงวดที่แล้ว
25 เด้
แอดฟาดหนัก ฟาดเตรียมจนแค้นพี่น้องชม
มือเล่นอยู่บ่
บ่หนัก บ่หนักจังได๋แล่นหา
พากันเล่นอยู่บ่มีอยู่ประมาณน่ะ
<laughs> ครับผม มื้อหนึ่ง 25 เต็ม
โอ้ 2552
ที่
โอ้ยดัง โอ้ยผมแล่นเลาะอั้นหมด
ๆ <laughs> มาออกงวดนี้ได้อพี่น้องพี่ครับผม
อั้นหมดที่ผมแล่นเลาะหาว่าซั่น
ที่
พอแต้มตัวผ้าเลาะ
แต่เลขกัน เรียกนี่เฮาบ่โดดเด้นี่เห็นบ่เรียก
เลขตาราง
พอแล้วเรียกกันติดอ่ะเรียกบนอันนี้บนเห็นบ่บนน่ะ
เลขติดครับเลขติดบน
เลขติดบนบ่รู้จักเทียเนาะครับเนาะ
สาวนี้ก็เดินอยู่นี่
คือมาตลอดครับผมโอ
บอลหันก็มาศูนย์ทั้งหมดทั้งราง
้ งวดเมื่อกี้มาศูนย์
เนี่ยนี่งวดนี้ก็ตัวเก่า
อันนี้ของงวดนี้บ่ครับผม
แมน
8901 8901มาหนึ่งตัว
ติด แล้วก็สูตร
เพื่อมั่นกันเนาะพี่น้อง FC ครับผม
เอ้า 8901อันอยู่นี่คือยังคนละสูตรวะครับนี่
มันอันนี้มันเป็นบนล่าง
อันนี้บนล่าง
แมน
อันนี้เฉพาะบนอย่างเดียว
แล้วมันก็หมุนได้เป็น0 5ได้นี่
ครับผม
แม่นบ่ได้
ได้ครับ
เป็น0 5ได้0 2ได้
ครับผม
ก็เอาไว้นี่
ครับหมุนเอา
มันแค่เลข3คู่
ครับ
นี่ศูนย์หนึ่งนะศูนย์นี้ก็บ่ลดเด้นี่ เลขติดบนล่าง0 1 2กันวะมันเข้าเรื่องบนทั้งล่าง
ครับ
ครับ
นี่0 1 2นี่เรียกเขามันบ่ลดเด้
แม่นอยู่ครับ
เรียกส่วนนี้มาหันก็ไปบนไปล่างเห็นว่าใน5กับ6นี่ ติด15กับ06นี่บนล่างแล้วก็สังเกตตัวนี้ว่าวัน นี่มันมา60วะ นี่งวดก่อนปรับไป06วะ
ครับ
งวดนี้ก็มีอีกเด้เนี่ยเห็นป่ะนี่4กับ 6นี่
4 กับ 6
มันก็มาใส่กันอีกเด้นี่
โอ้ ครับผม
งวดนี้มันก็สูตรเดียวกันบัดมันก็มาอีก
ใช้งวดที่มานี่
นี่แหละเพราะว่ามันเลขออกตัวเก่ามันออกตัวเก่ามาเฮ็ด
โอ้ตัวเก่ามาเฮ็ด
มันก็ต้องเอาเก่านี่แหละ
4กับ6คือเก่านะครับเนาะ
แมน 4กับ6มันใช้0 1 2
โอ้เอามาใส่มาจับใส่012
แมนมันไปบนล่างอันนี้บนล่าง เป็นเลขติดคือ0 1 2เป็นเลขติดบนล่าง
ครับผมนี่เอามาจับใส่012นะครับเนาะ
มันเป็น อันนี้บ่ได้มันคนละสูตร
คนละสูตรบ่โอ้เอามาจับใส่012ตัวนี้
ถ้า แมน
อันนั้นมัน01225เนาะ
มันก็มีศูนย์อยู่แล้วนี่เอาศูนย์นะ
ครับผมก็ได้ศูนย์ชนกัน
แมน0กับ2ก็ได้นี่มันก็เด่นแล้ว0กับ2บ่มี0กับ2มันก็จับได้หาร0
ครับผม
5 2 5นี่
เอาพี่น้องท่านผู้ชม
มันก็นี่แหละ
ปูให้ต่อเนื่องต่องวดกัน ซึ่ง งวดที่แล้ว ปูก็ว่า ให้ก้อนก็คือเก่าให้หลังคือเก่าไปท่วมเลขอันเลขดังคือเก่า
ก็ตั้งใจ
งวดนี้ให้มาจะเป็นเลขอันเลขดังให้ FC พิจารณาวิเคราะห์เอาเด้อพี่น้อง FC ครับผม นี่คือปู 72เฮาให้กัน
มาก็ตั้งใจก็นั่นแหละคือ0
ครับผม
7 0 2 7 0 0 7 2นี่
ครับผม
คือตั้งใจว่าสิให้ตัวนั้น
อืม
ก็เลยว่าตะเขียนตรงมันก็นั่นคือเก่า คือที่ตั้งใจตัวนี้แหละลงมาก็เลยบ่เขียนไปนี่
ครับผม
ก็หมายนี่เห็นป่ะ
ครับ
มันก็ยังคือเก่านี่
ครับ
นี่บ่ได้เขียนเลยงวดน่ะ
โอ้บ่ได้เขียนตัวเลย
บ่ได้เขียนในว่าวัด
มาอยู่เชียงใหม่ตั้ง60กับ70นี่
แม่นคือตั้งใจสิเอา70นั่นล่ะคือ 270นี่สิปล่อยตัวนี้
ครับผม อืม
ก็เลยให้เจ้าเลยบอกว่าให้หมุนเอามาหั่นน่ะบ่รู้ว่าสิไปบนไปล่างคือ
ครับผม
เขาเลยลงไป
คือ
072นะชุดเดียวให้ชุดเดียวมัน
ครับผม
นั่นแหละ วันนี้ก็ให้สูตรเดียว
งวดนี้งวดวันที่16พฤศจิกายนนี่ก็ให้ชุดเดียวอะครับผม
แม่นบ่รู้ว่าไปบนไปล่าง
แต่ก็รออีก สักพักหนึ่งเนาะพี่น้องซี่ครับผมจะ ปูจะเน้นให้ล่างพร้อมบนล่างกันคอยติดตามคลิปอีกเด้อพี่น้อง
เออ
FC ครับผม กดไลค์กดแชร์บ่เสียตังค์ครับผมกดเข้ามาเลยครับผมกดมาไว้
อย่างเพิ่มก็สิ
กดกระดิ่งติดตามไว้ครับผม
เพิ่มคู่นึงนั่นแหละ
ครับเพิ่มคู่หนึ่ง
<laughs> สิบ่เกินนี้ <laughs> ต่อไป
ครับผม เริ่มมาเลยเนาะปูเนาะ
เริ่ม
เริ่มมาแล้วครับผม
แล้วมันจะสิเริ่มน้อยลงใช่ไหม
เริ่ม
โอ้มันจะสิเริ่มหน่อยลง
แม่นประมาณสิสิ้นปี
ว่า
บ่มันเพิ่มดิ
เล
แม่น
ขสิน้อยลงกว่าเก่าแต่ว่าเลขสิเข้า
เลขที่หน่อยลง เลขที่เข้า
<laughs>
สิย่อลงอีกนะ
ครับผม
ไว้เปลียงเงิน
มีแต่หย่อตะควานลงแต่เหลือหน่อย
แม่น มันจะบ่เปลียงเงิน
ครับ FC แฟนช่องครับผม ก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
เป็นแค่แนวทาง
แคปหน้าจอไว้
ถ้ามักเลขเจ็ดนี่มักเลขเจ็ดก็ 012
ถึงข้างปู 72 เฮาก็ให้เป็นแนวทาง ต่อเนื่องกัน นะครับท่านผู้ชม
ตัดเลนเอา FC
ตัดเล่น6ประตูคือซอยเล่นก็ว่าได้พี่น้องอยู่ฝั่งลาวเฮาซอยเล่นนะพี่น้องผู้ชม
แต่ว่า คันตัดเลนนี่050ยี่มีหม่องส้นกับผู้หนึงแล้วนะนี่
ครับผม
เอาไปใส่
หมุนเอาหมุนเอาที่หมุนเอา
หมุนเอาครับหมุนเอา
ก็คือมาหันแหละ
ชนแล้ว
02 05เป็นเสร็จแล้ว 5225
มันไปได้มีเลขสามคู่
ครับ
ใส่เลขพอนำเมื่อวานเลย
กับ 02 05
ใช่ ผู้ใดมา
25มีแค่นี้แหละเลขนะ
25มันก็ตัดได้3คู่
เท่านั้นแหละ
3คู่แต่ว่า05นี่รู้สึกจะมีกระแสแว่วๆมาแล้วพี่น้องชม
พี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
กระแสแว่วชนกัน
แนวทางของปู่ 72 เนาะครับเนาะ
ก็มีมองๆแล้วพี่น้อง งวดนี้จะช้าจะเร็วก็คือเก่าแล้วพี่น้อง
เอายับออกมา
FC ครับผม
ปู่72ให้มาแล้วต่องวด
ครับ
ครับ เอาไปเบิ่งไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
เขาว่าเขาก็บ่รู้คือกันเป็นแค่แนวท
จัก 2-3มื้อ
ครับแม่นอยู่ครั
ครับผม
าง
บ
ครับ
จะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
เบิ่งอันนี้อาจจะมาเบิดเด้เห็นบ่เนี่ย ตัวนี้เขาแล้วนี่ตัวนี้เขาแล้วนี่
ครับผม ยัง50
ยังเหลือ 50
อันนี้ก็เขาเด้นี่
ครับผม15ก็เข้าแล้ว
15ก็มาแล้ว
อันนี้ 07ก็เขาแล้วก็เหลืออีกตัวนี้ที่มานะวงตัวนี้มั้ย
ครับผม
เหลือ50 05
ไง
<laughs>
จนเขียนต่อมาได้เห็นบ่
ครับ
มันอยู่สังมั่งเลยเห็นบ่มันมาสองวันละ
ครับผม เออ <laughs> ครับท่านผู้ชม ก็ขอกราบนมัสการปู่หลายๆที่ ให้แนวทางกันต่อเนื่องต่องวดกันผู้ชม แบบ
เข้าไปใส่
บ่มีหยั่งนะผู้ชมเนาะปล่อยแบบฟ้าแลบกัน
เอาเป็นบ นล่าง
ครับผม เอาไปซ้อยเด่นบนล่างกันพี่น้องชม บนล่างกันก่อน
เอาไผบอลมีโศกมีสิ้นก็อ่านเอาเด้อครับเด้อคาถาเงินล้าน
นะครับผม โอ้ไม่ค่อยคาถาเอาให้พี่อ่านคาถานำเนี่ย
เอาจดไว้ครับนี่
นาชา นาชาลิติ
อืม
มหาลาโภ รวยรวยรวยกันครับพี่น้องชม ราชาลิติราชาลิติทองสามจบเลยพี่น้องท่านจะมีโชคมีลาภกัน นะครับผม แอดบ่ทองยังเทียหรอก <laughs>
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนี่025ตัดเด่นเอา6ประตูครับ FC ปู่72ปล่อยต่องวด
น้อยๆเข้ม
นะครับเนาะ
ครับน้อยๆแข็งๆแล้วเนาะ
ครับน้อยๆเข้มๆ น้อยๆแข็งๆ
ๆแม่น
ครับ
น้อยๆเข้มๆ
ก็มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะครับ
แม่นแม่น
ครับไม่แค่นี้ครับผมกราบนมัสการครับผม
ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเนาะ
เจริญพรเจริญพรตัวประมาณ
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
เอาครับท่านผู้ชม หลังจากปูไห่กัน ต่องวดท่านผู้ชมเนาะหลังจาก ปูไห่มาหยุดอยู่ที่60กับ70งวดที่แล้วกันครับผม งวดนี้เอาไป โชคๆกันมันกันเลยพี่น้องซี่ครับผม ถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องครับผม ขอให้ซี่โชคดีกันต่องวดด้วยพี่น้องชม เดี๋ยวจะมาติดตามอีกรอบท่านผู้ชมนะขอให้โชคๆกันมากัน เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม